เออ วันนี้คนเยอะนะลูก งานคงดีใช่ไหมลูก
จ้าแม่ งานมันก็เยอะจริง แต่รายได้มันก็ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ทุกอย่างมันก็แพงขึ้นเยอะเลย หนูทำงานทั้งเดือนนี่ยังไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายเลยค่ะแม่
เป็นเพราะว่าแม่เนี่ยป่วยมานาน ทำให้เงินที่ลูกเก็บเอาไว้อะหมดไป แล้วดูสิยังจะต้องจ้างหมอพิเศษมาดูแลแม่อีกใช่ไหม
แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ แม่เป็นแม่คนเดียวของหนู แล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่า ถ้าหนูป่วยขึ้นมา คุณแม่ก็ต้องหาทางรักษาหนูเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้ามีรายได้ทางอื่นได้ก็ดี คงจะต้องหางานทำ เสริมขึ้นมาก็ได้
จะทิ้งพ่อปู่ไปได้เหรอลูกในเมื่อพ่อปู่เนี่ย เมตตาลูกมากนะลูก
หนูก็ไม่ได้ทิ้ง ยังไงพ่อปู่ก็อยู่ในใจของหนูตลอดเวลา แต่เราก็ต้องอยู่ให้รอดก่อนไหมคะ แม่กลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวหนูจะต้องทำงานแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่จะแวะไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็ ไปเจอกันที่บ้านนะลูกนะ ทำงานดีๆนะลูกนะ แม่เป็นห่วงนะลูก
ค่ะ ดีๆ เดี๋ยวกลับไปตลาดกัน อ้าว หลิวหายไปนานเลยนะ
ช่วงนี้งานยุ่งอะพี่ พี่รัฐคะหลิวอ่ะอยากจะชวนพี่ไปทำงานด้วย
เหรอ
ถ้าพี่รัฐไปทำงานที่ร้านเรา ลูกค้าคงจะเยอะมากแน่ เห็นหลิวบอกว่าพี่รำสวยมากเลยนะ พี่รัฐคะ ไปนะ นะ นะ นะคะ
คิดดูก่อนกันแล้วกัน
ใช่เสียงหรือเปล่าอ่ะ
ขนลุกไปหมดเลยอะ
ใช่เสียง
มีใครพอจะทราบเหตุการณ์ไหมว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยคุณตำรวจเมื่อคืนเนี้ยฉันได้ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งไปวิ่งมาน่ากลัวมากเลยค่ะ
ดูจากสภาพศพทรัพย์สินยังคงเดิม น่าจะไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์
จริงเหรอ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะคุณตำรวจเหมือนโดนอะไรกัดมาเลยค่ะคุณตำรวจค่ะ
อุ้ยคนขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
ยังไงผมต้อง
โอ้ ย
รบกวน รบกวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ ไปให้ปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมนะครับ
โอ้ย